นี่ตอนนี้เรามาซื้อข้าวกินตอนเย็นนะครับทุกคนอยู่ที่ MRT ห้วยขวางนี่เลย โอ้น่ากินมาก MRT ไม่ตก
ใจร้ายจัง
อ้าวมันมาแล้วเอาเลย <laughs> มาแล้ว อุ้ยน่ากินมาก นี่ อุ้ย ฝักละ20
เอา
อ๋อ กินอะไรดีอะข้าวโพดก็มี เดี๋ยวดู เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะทุกคนตอนนี้มีแบบก็ของขายของอันนี้ด้วย น้ำลำไย แล้วก็มี แกง เนี่ยเราก็จะกินแกงนี่แหละแล้วก็มีแบบของทอดมีซูชิด้วยนะ เดี๋ยวเราของทอดเดี๋ยวนี่มีซูชิด้วยแล้วก็มีไก่ทอด ไก่ทอด ยาวไปตรงนู้นเลย โอ้นี่ทุกคนมากินข้าวราดแกงกัน
เอาข้าวราดครับ เอาเป็นอะไรดี เอาแหนมผัดไข่ครับ
เดี๋ยวเราไปเนี่ย
อันนั้นลาบใช่ไหม เอา
โอ้นั่นนี่มีแบบว่า สุกี้ด้วยทุกคน น่ากินมาก สุกี้สุกี้ เดี๋ยวลองเดินไป เดี๋ยวรอโป๊จ่ายตังค์กัน แวะมาซื้อน้ำลำไยนะทุกคนน้ำลำไยสดนะครับ40 บาท โอ้ด้วยเนี่ย ของกินเยอะแยะเลยอ่ะ MRT ห้วยขวางประตู 1นะครับ นี่ได้มาแล้ว1แก้ว ขอบคุณครับนี่ได้มาแล้วนะครับทุกคนน้ำกิน หรือข้าวโพดก็มี วิด้านนี้ก็มี ไก่ เนี่ยเป็นไก่30 60อุ้ยข้าวทอดหมู ด้านนี้ก็มีของกินเต็มเลยอ่ะ ข้าวผัด นี่ ขนมจีน ขนมจีนลูกชิ้นนะฮะ กินลูกชิ้นก่อน โอ้ เอา หมู
เอ็นเนื้อหมูล้วนจ้า
เอาเอ็นหมูครับ กินไหม กินอะไร แต่มาซื้อลูกชิ้นนะครับเอ็นหมู5 ไม้50 บาท
50 บาทจ้ะ
ด้านนี้ก็มีด้านนี้มีแบบขนมจีนด้วยทุกคนแบบเยอะแยะเลย โอ้ส่วนมากจะเป็นต่างชาตินะมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็มาเดินดูตรงนี้ก่อน เฮ้ยนี่ขนม คุณน่ากินจังเลยฮะ คุณขนมน่ากินอ่ะดูดิ ไก่ก็มี ไก่ทอด ชิ้นละ12 บาทโอ้ ปลาอันนี้เป็นแบบ กับข้าวเป็นกล่องนะครับ อาจจะขอเดินดูบรรยากาศนะครับของกินว่าอันนี้เป็นกระเพาะปลาเนี่ยกระเพาะปลาด้านหลัง ด้านนี้เป็นยำ ร้านยำนะครับ น้ำผลไม้ปาน โอ้น่ากินทั้งนั้นเลย เรากินแค่นี้ใช่ไหมปึ๊บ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 ไม่มีขนมกินเลย
มีขนม
ไปซื้อขนมร้านนู้นดีกว่าขนมปัง
อ๋อ
ไปเดี๋ยวไปซื้อขนมปังร้านนี้ดีกว่า สักชิ้นสองชิ้น เพราะว่าราคาเขาก็จึ้งอยู่ เอาไหนดี สวัสดีครับ กินอะไร ชิ้นละ15 บาท อุ้ย
มะพร้าวน่ากิน
จะเอามะพร้าวดิ
ช็อกโกแลต
เอาให้คุณป้าก่อนนะครับ เอามะพร้าวใช่ไหมมะพร้าว อันนี้ไหมหมูหยองมะพร้าวหมูหยอง
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเนี่ยเหรอ
นั่นก็น่าจะพอ
อุ้ยน่ากินจังเลย นี่ตอนนี้ซื้อขนมเรียบร้อยแล้วนะครับซื้อลูกชิ้นขนมนะไปกินนะ เดี๋ยวขอดูก่อน <laughs> คือวันนี้ตั้งแต่นี่คือยังไม่ได้กินข้าวกันสักมื้อเลยนะเพราะว่า ไม่ใช่อะไรตื่นช้าก็เลยขี้เกียจก็มัวแต่นอนเล่นมือถืออยู่จนตอนนี้คือจะ5 โมงเย็นแล้วอะเนี่ยจะเป็นมื้อแรก เดี๋ยวขอเดินดูอีกนิดหน่อยหน่อยนะ นี่มีไก่ทอดด้านในด้วยทุกคน ไก่ทอดไก่ทอดไก่ทอด เชิญครับ เอาอันนี้
เอาอกเหรอ
ใช่ นี่ครับชิ้นหนึ่ง โอ้ไก่ทอดเอานี่ครับชิ้นหนึ่ง เอา
ไก่ด้วย เอาข้าวไหมหรือว่าไม่ต้อง
นี่เลยนะครับก็คือมาซื้อไก่ทอดอยู่ด้านนี้นะฮะแบบพากัน <laughs> ซื้อข้าวเย็น แต่ของกินเยอะมากทุกคนที่ MRT ห้วยขวางนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับก็คือเราอาจจะไม่ได้ถ่ายทุกร้านเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อครบทุกร้านเนาะเดี๋ยวครั้งถัดไปก็คือจะมาซื้อแบบมันมีแบบซุกี้ด้วยนะซุกี้มีข้าวโพดมีอะไรแบบว่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปกลับบ้านแล้วช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยนี่เลย